สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั่วๆไปนะคะของ 12 ราศีนะคะ โดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายโดยการทำนายแบบ 12 เรือนนะคะ การทำนายครั้งนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูดวงนะคะ บางท่านก็ตรง บางท่านก็ไม่ตรงนะคะ ในที่นี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะ เราจะมาทำนายช่วงระยะเวลาที่คุณเปิดดูได้ไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภาอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะถ้าเกิดท่านอยากดูเกี่ยวกับเจาะความรักก็จะมีอยู่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะ ในหัวข้อที่ 2 ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรัก แล้วก็อีกหัวข้อที่ 3 ก็คือความรัก ของคุณและความรู้สึกของเขานะคะ จะมีลิงก์ฝากไว้ให้อยู่สำหรับ ท่านสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ทราบที่เข้ามาติดตามมาอยู่ 799 นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ในเขาจะจัดอยู่ในหมวดของหัวข้อที่1นะคะ ไม่ว่าสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามนี่นะคะ มันจะอยู่ในหมวดของข้อที่1นะคะ เป็นการทำนายทั่วๆไปโดยรวมๆนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูซิว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในระยะนี้เป็นอย่างไรบ้าง มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดหรือดำเนินหรือกำลังดำเนินอยู่นะคะ นะหรือเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ สำหรับท่านที่ดีอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปแล้วก็ดูเป็นแนวไปก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้นะชาวราศีธนูในบางท่านอาจจะมีความเคร่งเครียดนะเครียดผิดหวังหลายอย่าง นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ มีความผิดหวังอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงิน นะความรัก โดนคนรัก บันใจโดนคนรักหักหลังหรือมีการ มีปัญหา ความขัดแย้งกันทางด้านความรักความขัดแย้งกันทางด้านอื่นๆ ขัดแย้งกันทางด้านการงาน ขัดแย้งกันการเงินหรือแม้กระทั่งความรักนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพที่ต้องรักษาอยู่นะคะ แต่ต่อไปนะมันจะค่อยๆดีขึ้นไม่ว่าจะ เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็มันจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ว่าสถานการณ์การเงินของท่านก็ตามนะที่เบื่อหน่ายมากหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ยังไงก็ไม่ทันยังไงก็หมุนเวียนไม่พอจ่ายนะคะบางทีมันก็ทำให้คุณเบื่อหน่ายถอดใจเรื่อง เงินเงินทองทองแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคุณสามารถที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้อุปถัมภ์ในการช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณได้นะคะ นะ แล้วก็ปัญหาสำหรับ เรื่อง ความรักนะมันจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะมีความสุขมากขึ้นบุตรบริวารนะก็จะเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะตัวคุณเองมีความทุกข์แต่บุตรบริวารเนี่ยหรือลูกหลานเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงานหรือหางานได้หรือสอบได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะ การที่จะไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขาเนี่ยหรือไปวานเป็นธุระเนี่ยยังไม่ได้เลยนะคะชาวราศีธนูใช้ทำอะไรทำนิดทำหน่อยตัวเองต้องลงมือทำเองหมด นะคะ ส่วน การลงทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะสำหรับคนที่คิดจะลงทุนในระยะนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ทุ่มเงินไปเยอะหน่อยนะคะสำหรับการจะลงทุน หรือกิจการส่วนตัวต่างๆเนี่ยมันจะประคับประคองไปอยู่ในระดับที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่จะค่อยๆดีขึ้นอยู่นะคะการเดินทางก็ประสบความสำเร็จในการที่จะไปติดต่อนะคะหรือไปหา คนที่จะให้การช่วยเหลือนะ เขาก็จะให้การช่วยเหลือคุณในลักษณะของผู้อุปถัมภ์ดีอยู่นะคะ หน้าที่การงานสำหรับคนที่หางานใหม่ก็มีโอกาสได้โดยการ ช่วยเหลือหรือให้กำลังใจจากครอบครัวหรือคนรักนี่แหละ แล้วการหางานนะมันจะเป็นระบบของครอบครัวมากกว่านะคะกิจการทางด้านครอบครัวหรือกิจการส่วนตัวอิสระเนี่ยจะไปได้ดีอยู่นะคะเป็นอะไรที่เริ่มดีขึ้นนะคะ บางทีมันแทบไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะคะไม่ต้องไปเสี่ยง นะคะสำหรับชาวราศีธนูระยะนี้นะ เสี่ยงไปก็ นะ ยังไม่เป็นผลนะคะเพราะว่าไม่มีโชค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะต่อไปเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น ส่วนญาติพี่น้องก็ยังเป็นอะไรที่ติดขัดอยู่ยังอาศัยยังไม่ได้นะคะหรือมีปัญหาเข้ามาพูดคุยส่วนตัวคุณเองก็ยังช่วยเหลืออะไรไม่ได้อยู่นะคะ ในความสุขทั่วไปนี่ก็พอมีนะคะสำหรับชาวราศีธนูในระยะนี้ นะคะถึงแม้ว่าคุณจะประสบปัญหาหรือสถานการณ์ของคุณตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่แบบ หลายๆเรื่องมันมาลุมคุณอยู่นะแต่ต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูซิว่า เรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะเดี๋ยวก็พอจะเข้าใจนะคะเพราะว่าจะแยกออกเป็นงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพ นะคะอันนี้ก็คือเป็นไกด์ที่จะพูด นำนะเป็นบทนำนะคะ นะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาแยกว่างานเป็นอย่างไรบ้างนะ ในบางท่านอาจจะเครียดเรื่องงานบ้างนะคะหรือปัญหางานผิดหวังเรื่องงานบ้าง นะเพราะว่าทำไปเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรมากมายให้คุณทำ นะคะคุณต้องทำคนเดียวบางทีคุณหาทางออกไม่ได้นะ แต่ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป นะคะไม่ว่าจะเป็นงานกิจการส่วนตัวหรืองานอิสระก็ตาม นะคุณต้องไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่คุณไปบนไว้นะเรื่องหน้าที่การงานในบางท่าน ก็อย่าลืมไปแก้บนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะบางท่านที่บนเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือบนเกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานหรือกิจการนี่ นะคะ ก็อย่าลืมไปแก้บางครั้งคุณก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดขึ้นมาบ้างนะคะแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะหมุนไปในระดับที่ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ การหางานใหม่ก็มีโอกาสได้นะ ในบางท่านอาจจะได้งานขนาดเล็กนะคะแต่ก็ถือว่าได้นะ หรือว่าทำงานในระบบครอบครัวเนี่ยก็เป็นไปได้ดีอยู่หรือทำงานกิจการในครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไปในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปมันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่นะคะ ส่วนการเงิน นะคุณก็เบื่อหน่ายเหมือนกันการเงินช่วงนี้ มันรู้สึกมีปัญหาอยู่นะคะบางท่านรอคอยเงินมาจากทางไกล นะคะ คุณก็มีโอกาสจะได้อยู่แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่รอเนี่ยคุณอาจจะเครียดหน่อยหรือเบื่อหน่ายกับเงินที่มันยังหมุนเวียนไม่พอเนี่ยนะ แต่ต่อไปนะคุณจะมีโอกาสได้อยู่นะคะจากผู้อุปถัมภ์หรือ เงินที่มาจากทางไกลไกลมากจนถึงต่างประเทศเนี่ยก็มีนะคะ ก็มีโอกาสจะได้อยู่นะคะแต่มันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าระดับ นะปานกลางระดับไปได้เรื่อยๆคุณต้องใจเย็นหน่อยเพราะตอนนี้คุณก็มีความเครียดหลายอย่างนะคะ นะ ก็ต้องดูสถานการณ์นะแต่ดีหน่อยที่มีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลืออยู่ ผู้อุปถัมภ์ในที่นี้อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะหรือว่า คนที่คุณเคารพนับถือหรือ คนที่คุณคิดว่าเป็นผู้อุปถัมภ์คุณนั่นแหละค่ะตอนนี้คุณเข้าไปได้เลยนะเขาสามารถจะช่วยคุณได้ นะหรือหมายถึงพ่อแม่ก็ได้นะคะ นะตอนนี้ดีอยู่นะ แล้วก็มาดูเรื่องความรักบ้างความรักนี้จะไม่เจาะนะคะ สำหรับอยากดูเจาะก็ไปดูในลิงก์ข้างล่างนี่ฝากไว้นะคะแล้วต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะเพราะว่าเวลาออกคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้แบบ เตือนแล้วก็จะได้ดูได้ทันนะคะ สำหรับความรักบางท่านนะดีมากๆเลยเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ นะคะ เป็นอะไรที่มีความสุขขึ้นมาบ้างอยู่หลังจากที่คุณอาจจะผิดหวังหรือโดนคนรักหักหลังหรือมีความเครียดจากเรื่องความรักมาบ้าง บางท่านอาจจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะหรือพูดจากันหรือดีขึ้นพอจะมีความสุขขึ้นมาบ้างอยู่ นะคะหรือบางท่านอาจจะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นคบคนใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ มีฐานะ แล้วก็อาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบ ต่างวัยนะแล้วก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีชื่อเสียงนะหรือบางท่านอาจจะอยู่ใน ก็เรียกว่าต่างชาตินะคะ ก็มีเข้ามานะเป็นอะไรเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะคะ ก็ถือว่ามีการปรับความเข้าใจกันหลังจากที่คุณมีความเคร่งเครียดหรือมีความผิดหวังเรื่องความรักมานะคะก็จะ ดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะก็มีโอกาสเจอคนใหม่เข้ามามีคนเข้ามาทำความรู้จัก แต่คนที่เข้ามารู้สึกว่าเขาก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ สามารถที่จะ เริ่มต้นอะไรที่ดีต่อกันอยู่ทำให้คุณมีความสุขขึ้นมาในระดับหนึ่งอยู่นะคะต่อไปก็จะมีการพัฒนากันไปนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะ ปัญหาสุขภาพเนี่ยนะอาจจะบางท่านอาจจะเจ็บป่วยอยู่บางท่านอาจจะปฏิบัติธรรมหรือไปขอพรให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น นะคะอาจจะเป็นปัญหาที่หนักหน่อยสำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าต่อไปนะมันก็จะดีขึ้นนะร่างกายก็จะไปทรงตัวนะคะไม่ทรุดนะคะรู้สึกว่าจะดีขึ้นอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะยุ่งยากหน่อยแต่คุณต้องไปรักษาตัวเองนะคะ นะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อเพราะว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นอยู่นะสำหรับคนที่มีสุขภาพไม่ดีนะคะที่เจ็บป่วยอยู่แล้วส่วนคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็ผ่านไปนะคะ นะ สถานการณ์ของชาวราศีธนูนะสรุปแล้วนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ต้นร้ายปลายดีในลักษณะที่แบบว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดแต่ต่อไปในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้นถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะหมุนไม่ทันหรือเบื่อกับการติดต่อเรื่องเงินเงินทองทอง คนเป็นหนี้ก็มาจ่ายนี้ช้า ทวงก็ยังไม่ได้เงินที่ไปติดต่อก็ยังไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินนะแต่ต่อไปมันจะดีขึ้นนะตามลำดับ แล้วเงินที่ ไปติดต่อ ก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์นะหรือรวมทั้งพ่อแม่ก็ได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ ส่วนเพื่อนฝูงก็ดีอยู่นะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเขามีความสุขความสำเร็จบางคนก็แต่งงานนะคะเพื่อนฝูงชาวราศีธนูในระยะนี้อาจจะมีการแต่งงานคุณอาจจะไปร่วมงานบ้างในเรื่องของงานแต่งงานหรืองานเกี่ยวกับเป็นมงคลนะงานที่ดีนะ ของเพื่อนนะคะ โชคลาภนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะไม่มีนะอย่าไปเสี่ยงนะก็แล้วแต่นะแล้วแต่บุญของแต่ละคนนะคะเสี่ยงก็ มีโอกาสน้อยมากนะคะ ความสุขทั่วไปความรักใหม่ก็มีโอกาสขึ้นดีขึ้นมีโอกาสเข้ามานะคนรักใหม่ บุตรบริวารลูกหลานก็ดีลูกหลานอาจจะมีการสอบได้หรือได้งานทำ บริวารก็สร้างผลงานให้กับคุณ เป็นบริวารที่แบบว่าช่วยสนับสนุนเรื่องหน้าที่การงานช่วยเหลืองานได้ อย่างดีถึงแม้ว่าคุณจะมีความเครียดมีงานทำมากมายก่ายกอง บางทีคุณทำไปนะ ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่คุณก็ทำไปนะบางทีก็ทำให้คุณต้องเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นความสำคัญของคุณอยู่ หรือลูกน้องเขาก็รู้อยู่ว่าคุณเป็นหัวหน้าที่ดีอยู่นะคะหรือบางท่านที่ไปบนน่ะก็อย่าลืมไปแก้บนในเรื่องของหน้าที่การงาน ในลักษณะงานของครอบครัวก็เป็นไปได้ดีอยู่นะคะนะก็จะดีขึ้นนะคะ ในระดับปานกลางค่อยๆดีขึ้นกว่าเก่า นะคะคนรักก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะ เป็นอะไรที่ดีหน้าที่การงานเขาก็ดีมีชื่อเสียงแล้วก็มีความสุขตำแหน่งหน้าที่การงานก็เพิ่มขึ้น นะการลงทุนสำหรับคนลงทุนใหม่ นะก็สามารถลงทุนได้อยู่ในระยะนี้แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การเดินทางก็ประสบความสำเร็จในการไปติดต่อธุรกิจหรือว่า ไปติดต่อเรื่องอื่นเรื่อง ธุระนะก็จะประสบความสำเร็จในการติดต่ออยู่นะคะ นะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูจะ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ นะจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จะเหนื่อยหน่อยก็ตรงที่คุณต้องเหนื่อยอยู่นะหาคนช่วยเหลือก็ลำบากอยู่ในการที่จะไหว้วานเป็นธุระต่างๆความขัดแย้งต่างๆเนี่ยนะมันก็จะสามารถดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นขัดแย้งทางด้านการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะสำหรับ คนที่ เคร่งเครียดหนักหนักหนักอยู่นะ อาจจะมีปัญหาต่อสุขภาพนะคะก็ต้องไป รักษานะคะก็จะค่อยๆดีขึ้น นะคะสิ่งที่ดีหน่อย สำหรับชาวราศีธนูในระยะนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ ความสุขทั่วไป นะคะความสุขทั่วไปจะดีหน่อยสำหรับชาวราศีธนูเพราะว่า ลูกหลานก็ประสบความสำเร็จในการทำงานหรือหางานได้หรือสอบได้หรือได้ไปเรียนต่อนะคะ ไม่ได้สร้างปัญหามากนักทำให้คุณมีความสุขนะแล้วก็ถามว่าความรักของ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามา ในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกันตกลงกันจากหนักมันก็จะเบาขึ้นหรือแก้ไขปัญหา ดีขึ้นในระดับ พอไปได้นะคะสำหรับปัญหาความรักนะคะ ส่วนคนที่จะเข้ามานี่ก็เป็นคนดีนะคะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนนะ ก็จะดีมีหน้าที่การงานมี ฐานะก็ดีนะหรือบางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือมาจากทางไกลหรือมาจากที่ไกล นะคะก็มีโอกาสที่จะมีความสุขขึ้นมาบ้างนะคะจะเหนื่อยหน่อยก็คือเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะแต่ต่อไปมันก็จะดีขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามนะผู้อุปถัมภ์ของคุณก็จะยังให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะไม่ต้อง อะไรมากเลยเดินเข้าไปคุยเลยเดินเข้าไปพูดเลยถึงปัญหา นะเขาจะให้การช่วยเหลือของคุณ เขาจะให้การช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าเรื่องหน้าที่การงานก็ตาม เข้าไปหาเจ้านายเจ้านายก็จะให้การแนะนำหรือให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วทุกอย่างนะสถานการณ์ของชาวราศีธนูจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ จากสถานการณ์ที่คุณเคร่งเครียดผิดหวังหลายเรื่อง งาน นะความขัดแย้งทางด้านการงานความขัดแย้งทางด้านการเงินแม้กระทั่งขัดแย้งทางด้านความรัก นะก็จะค่อยดีขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่มีสุขภาพไม่ดีก็จะดีขึ้นตามลำดับนะเพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะเดี๋ยวจะทำ บั่นทอนให้ตัวเองเจ็บป่วยขึ้นมาได้นะคะ โอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธนูไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบนะคะก็ขอให้ผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ